แต่ในขณะเดียวกันครับกรุงเทพมหานครของเรามีข่าวดีมาบอกคุณผู้ชมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ต้องบอกว่าคว้ารางวัลคุณผู้ชมครับเป็นปีที่สองต่อเนื่องกันครับสำหรับเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในเอเชีย
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่า สองพันยี่สิบห้า นั่นเองเรียกว่าเรื่องนี้ครับต้องบอกว่าชื่นชมนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องบอกว่ายินดีกับกทมด้วยล่าสุดครับนายเอกวรัญญูอมรปานนะครับซึ่งท่านเป็นโฆษกของกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่ากรุงเทพมหานครครับได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในเอเชียประจำปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า จากรายงานของ Best in Travel สองพันยี่สิบห้า โดยเป็นเว็บไซต์ท่องเที่ยวระดับนานาชาติครับ Smart Travel Asia นะครับมีการจัดอันดับผลการสำรวจความคิดเห็นของคนนะฮะที่เป็นนักเดินทางทั่วโลกกรุงเทพมหานครครับครองแชมป์อันดับหนึ่งต่อเนื่องกันเป็นปีที่สองแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ โดยการได้รับรางวัลครั้งนี้เนี่ยนะคะ สะท้อนถึงเสน่ห์เฉพาะตัวของกรุงเทพมหานคร
อืม
ที่ผสมผสานวัฒนธรรมดั้งเดิมเข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัวค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามอันสวยสดงดงาม
อืม
อาหารริมทางนะคะ ที่ขึ้นชื่อระดับโลก วิถีชีวิตที่มีสีสัน และผู้คนที่อบอุ่นเป็นมิตรค่ะ
ครับ
รวมถึงการพัฒนาเมืองให้มีความสะดวกปลอดภัย และพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะซึ่งทางกรุงเทพมหานครเองเขาก็ได้มีการขอบคุณนะคะ ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนและประชาชน
อืม
ที่ร่วมกันทำให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวอยากกลับมาเยือนอีกครั้งและอีกครั้ง
อืม
การได้รับรางวัลนี้ไม่เพียงเป็นความภาคภูมิใจของคนกรุงเทพเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ร่วมกันพัฒนาเมืองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ทั้งนี้ครับรายงานของ Best in Travel สองพันยี่สิบห้า จาก Smart Travel Asia นะครับยังมีการจัดอันดับเมืองท่องเที่ยวอื่นๆที่ติดอันดับ สิบ อันดับแรกในเอเชียด้วยยกตัวอย่างเช่นโตเกียว
อืม
บาหลีเชียงใหม่กรุงโซลนะครับแล้วก็ฮ่องกงโดยกรุงเทพมหานครครองอันดับหนึ่งด้วยนิยามที่บอกว่าเมืองที่เปี่ยมไปด้วยพลังและชีวิตชีวาตลอดทั้งวันทั้งคืนนั่นคือสถานที่ที่ต้องบอกว่ามีวัดทองอร่ามตาเรียงรายเคียงคู่กับตลาดกลางคืนแสงนีออนครับมีบาร์
อืม
rooftop นะฮะสุดหรูแล้วก็มีชามก๋วยเตี๋ยวรสเผ็ดนี่นะครับต้องบอกว่าเผ็ดร้อนให้รสชาติแห่งความสุขบริสุทธิ์อย่างแท้จริงด้วยเสน่ห์ของวัฒนธรรมที่คึกคักและก็โรงแรมคุณภาพระดับโลกด้วยจึงไม่น่าแปลกใจครับที่เมืองหลวงของไทยเนี่ยจะคว้าอันดับหนึ่งอีกครั้งเป็นปีที่สองต่อเนื่องกันครับ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ ก็คือไม่แปลกใจเลยนะคือเราก็จะเห็นความสวยงามจริงๆของวัดวาอารามนะคะ
อืม
ที่มีตั้งแต่อดีตกาลมาจนถึงปัจจุบันได้มีการอนุรักษ์ไว้
อืม
เพราะฉะนั้นรองรับนักท่องเที่ยวหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายวัฒนธรรม สายกินนะคะ สายเที่ยวตอนกลางคืนก็มี คือมีรวมไว้อยู่หมดเลยที่กรุงเทพมหานคร
ครับ
และเป็นที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเห็นนักท่องเที่ยวทำบล็อกต่างๆการรีวิวการมาท่องเที่ยวประเทศไทยน่าสนใจมาก
อืมโอ้ น่าสนใจมากอืม
และที่สำคัญคือเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา ก็คือหิวเมื่อไหร่เพียงแค่ออกนอกบ้านไปก็มีอาหารให้รับประทานตลอดและเป็นอาหารที่อร่อยด้วย
อ๋อ มีอาหารให้ทานตลอด ทุกสี่แยกไฟแดงนะ นะฮะว่าร้านลับต่างๆนี่ใครที่ตามรอยต่างๆนี่ตามตรอกซอกซอยตามหลืบตามมุมนี่ก็ไปค้นหาดั้นด้นไปแล้วก็คิวก็ยาวด้วยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ แล้วใกล้เที่ยงแล้วนะตอนเนี้ย <laughs>
อ่า ก็เริ่มหิวแล้วด้วยใช่ไหม